สวัสดีครับ กับผมนายเอ็มนะครับ suppakit ทองดีจาก www.sourcecode.tv นะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะได้มาทำการพรีวิวนะครับสินค้านะครับเป็น ตัวของจอทีวีนะครับ LG นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ ชื่อรุ่นว่านี่นะครับจะเขียนอยู่ด้านข้างนี้นะครับ นี่ฮะ 49UF67 นะครับผม ซึ่งจะเป็น HDTV นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัว 49 นิ้วนะครับ หรือ 123 เซนนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็จะมี ตัวจอเนี่ยจะเป็น 4K นะฮะ แล้วก็ Ultra Slim นะครับ มีเสียงที่เป็น Virtual Surround นะฮะ แล้วก็ รองรับ USB Movie นะครับ แล้วก็มี HDMI นะฮะ นี่คือตัว New Product ของปี 2015 ครับ แต่ว่าผมซื้อในปี 2016 ก็เลยได้ในราคาที่ถูกลงนะครับ คราวนี้นะฮะ ก็ มาดูนะครับ นี่คือตัวจอนะฮะที่ ทำการ ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือ มีการเสียบ HDMI นะครับ ก็จะมี HDMI มาทั้งหมด2ช่องนะฮะ แล้วก็มี ตัว Composite Video Signal นะฮะ RGB นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เสียบกับอุปกรณ์เครื่องเล่นได้นะครับ โดยที่เครื่องที่ผมเสียบเนี่ยฮะ ก็ ตัวของ วิดีโอธรรมดานะครับ ผมก็จะทำการเสียบไว้กับตัวนี้ครับ เครื่อง Wii นะฮะ นะครับนี่ของ Nintendo นะครับ Nintendo Wii นะครับ แล้วก็ HDMI ตัวอีกตัวหนึ่งผมจะเสียบไว้กับกล่องนี้ครับ เป็นกล่องของ ais นะครับ เป็น ais Fiber นะครับ มันจะเป็นบล็อก เป็นสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ ส่วน HDMI อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็เสียบกับ ps4 นะฮะ คราวนี้ มาดูถึงความใหญ่ของจอ 19 นิ้วนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะ อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะครับ นี่คือรีโมทที่ได้มานะฮะ ก็รีโมทก็จะมีปุ่ม ให้เลือก Input นะครับ ว่าจะ Input จากอะไรนะฮะ มีเดียจากตรงไหนนะครับ ช่องนะครับ เพิ่ม volume นะฮะ อันนี้ผมเปิดเสียงนะครับ
แทนเลยนะจ๊ะ มาเฉลยกันดีกว่า กะเกณฑ์ ผิดนะฮะกะเกณฑ์นี่ไม่มีรอเรือควบกล้ำนะฮะถูกแล้วได้
โอเค ปิดเสียงนิดนึงนะคราวนี้ อันนี้คือรีโมทที่เขาให้มานะครับ ก็ จะมีเมนูต่างๆนะครับ ก็ สามารถสแกนตัว ดิจิตอลทีวีได้เลยนะแต่เสาอากาศเองก็ต้อง สัญญาณแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวทีวีตัวนี้จะไม่รองรับเสาอากาศแบบ Active นะฮะก็คือไม่สามารถปล่อยไฟ 5 โวลต์ออกมาเพื่อให้ เสาอากาศมีความแรงเพิ่มขึ้นนะฮะซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องใช้ตัวเสาอากาศใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือตัวรีโมทนะฮะเราสามารถ เลือกอะไรต่างๆได้เดี๋ยว ตอนนี้นะครับผมลองที่ช่องของไทยรัฐทีวีนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับ แล้วก็สีสันสวยงามนะฮะภาพชัดมากนะฮะ ก็ลองเปลี่ยนช่องดูนะครับ ช่องอื่นก็ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ช่องธรรมดานะครับ ช่อง HD นะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีนะ อาจจะต้อง ติดเสาอากาศข้างนอกเพิ่มเติมนะครับ ช่องอื่นไม่ติดกันเลย <laughs> โอเคมาแล้วนะเมื่อกี้ ช้านิดนึงครับ อันนี้ช่องอื่นนะฮะนี่เป็นช่อง MCOT Kit นะครับ ก็ นี่ครับ คราวนี้เดี๋ยวมาลอง ตัวของ เครื่อง Wii ดูนะฮะ ก็ ง่ายๆครับ ก็ ทำการกดเลือกที่ปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู แฟบนะครับ Input นะครับ ปรากฏ Input ปั๊บ เขาจะมีให้เลือกนะฮะว่าจะ Input จากอะไรนะฮะ เดี๋ยวกดอีกทีนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็กดปุ่มไอตัว arrow key นะฮะ เลือกว่าเราจะเอามาจากอันไหนนะครับ ว่าเราจะไป สายอากาศเป็น AV นะครับ หรือ HDMI 2 นะฮะ ตอนนี้ผม เลือกเป็น AV 2 นะครับ เพราะว่า ตัวของ เครื่อง Wii นะครับ มันจะต่อกับ ตัว AV นะครับ ก็เปิด เครื่องของ เครื่อง Wii ขึ้นมานะครับนี่นะ ก็จะมีตัวบาร์นะครับ อันนี้คือแท่งบาร์นะครับของเครื่อง Wii นะฮะ แล้วก็นี่จอยของเครื่อง Wii นะครับ โอเคนะฮะ นี่ครับ Cursor นิดนึงนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เซต ตำแหน่ง cursor bar ไว้อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นเกม Rockman ง่ายๆดูครับ นี่ฮะ เดี๋ยวหาว่าจะเป็นคลิปใบ้นะครับก็ เปิดเสียงนิดนึงครับ นี่นะครับปึ๊บ มาแล้ว จริงก็มีเกมอื่นนะฮะ ก็ภาพก็เต็มจอครับแต่ว่าด้วยความละเอียดของเกมเองแล้วก็ด้วย ตัวของ เกมนี้มันเป็นค่อนข้างจะเป็นเกมเก่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็เล่นได้เลยครับ จะเลือกใครจะเลือกเมกาแมน โอเคโอเคแล้วก็วิ่งวิ่งเดินเดินกระโดดกระโดดนะฮะ จะเลือกแบบ normal นะครับ แน่ ก็เล่นได้นะครับ แน่ ก็ถือว่าได้จอใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เครื่อง Wii จบไปแล้วนะครับขอปิดนะฮะ คราวนี้ มาที่ เครื่องเกมเครื่องที่2นะครับเป็นตัวของ นี่ครับ PS4 นะครับก็ทำการเปิดขึ้นมานะครับ กดปุ่มนะฮะให้ PS4 มันเปิดนะครับ ให้เครื่องเปิดจากนั้นก็ เลือกช่องสัญญาณนะครับปุ่มนี้นะครับปั๊บ แล้วก็เลื่อนไปที่ น่าจะตัวนี้นะ HDMI 2 นะครับ เรียบร้อย ก็จะมีหน้าผมโผล่ขึ้นมานะครับเสนอหน้าขึ้นมา นี่นะครับ ก็จะเต็มจออย่างที่เห็นนะฮะ ก็จะเล่นเกมได้สะใจขึ้นนะครับ นี่นะครับ ลองเล่นเกมซะหน่อยนะครับ ภาพที่ได้มาก็ตามเทคโนโลยีฮะ PS4 ก็ออกมาไม่กี่ปีก็ เมื่อมาเป็นภาพที่ละเอียดขึ้นมันก็เลยแสดงบนจอได้อย่าง จุใจนะครับก็ภาพชัดนะครับ สีสันสดใสนะครับ นี่นะครับ ก็เล่นคนเดียวนะ สักทีม ในส่วนของจอในเกมเองก็ตามนะฮะ เบาเสียงหน่อยครับ โอเค มาแล้วครับ London FC นะครับ หรือเชลซีนั่นเองนะฮะ เจอกับเรอัลมาดริดนะครับ มาแล้วครับ ก็ ซูมไปดูใกล้ๆครับ ดูนักเตะนะครับ นี่ครับ จอก็จะใหญ่สะใจ นะครับ ผมก็คงไม่เล่นเกมโชว์นะ เพราะว่าผมเองก็เล่นไม่ค่อย เป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็แค่ อันนี้ก็คือส่วนของ เกมนะฮะ ก็ ผมปิดไปก่อนนะครับ ในส่วนของเกมเองก็ตามมันก็จะมี setting นะฮะ เราสามารถที่จะ เข้าไป setting นะครับ ในส่วนของ เรื่องของจอนะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะฮะ ก็จะมีเรื่องของ Sound and Screen นะครับ น่าจะอยู่ในเมนูนี้นะฮะ แล้วก็ Display System นะฮะ Video Outing อยู่ตรงนี้นะครับ Video Output Setting นะครับ แล้วก็ Resolution เนี่ยตอนปัจจุบันเป็น Auto อยู่นะครับเรา นะฮะ แล้วก็เราสามารถปรับเป็น ความละเอียดนะครับ ได้ถึง 1080p นะฮะ อันนี้ผมปรับนะครับ ซึ่งตัวจอเนี่ยมันก็รองรับอยู่แล้วนะฮะ ถึง 4K 1080p ก็สบายๆครับ อันนี้ก็ถือว่าปรับได้นะครับ เรียบร้อยเนี่ยฮะ โอเค ขอปิดก่อนนะครับ Wii ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ ps4 ผ่านไปแล้ว ต่อมาจะเป็นตัวนี้ครับ เป็น ตัวของ กล่องนะครับของ ais นะฮะ Fiber นะฮะ ก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มีโลโก้ CTH Pay TV นะครับ ก็เปิดขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ ก็ ทำการเลือกที่รีโมทก็ได้ครับปั๊บ ตัวนี้จะเป็น HDMI 1 นะครับ ตามหลักแล้วมันต้องขึ้นนะแต่ว่า ด้วยตอนนี้มันน่าจะยัง บูตอยู่นะครับ คงต้องรอ ให้บูตเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมเช็คสายนิดนึงนี่ฮะ โอเคนะครับ มาแล้วครับ นี่ 23 นาฬิกาครับ ไม่หลับไม่นอนนะฮะ นี่คือรีโมทของ ตัวของ ais นะฮะ playbox นะครับ ชื่อมันนะครับผมก็ลืมนะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว อัปเดตล่าสุดนะครับ มันจะมี Google Store มาให้แล้วนะเหลืองๆไอ้เขียวๆนะฮะ เขียวอ่อนนะครับ คราวนี้เวลาเรามีจอ 4K นะครับ เราก็สามารถที่จะ เข้าไปที่ตั้งค่านะฮะ แล้วก็ไปที่ทั่วไปนะครับไอ้สีฟ้าๆเนี่ยผมเลือกแล้วนะฮะ แล้วกดปุ่ม ตรงกลางเข้าไปนะฮะ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะเลือกความละเอียดได้นะครับ นะฮะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมเลือกเป็น 4K นะฮะ 4K 2K 30 เฮิร์ตซ์นะฮะ ก็ลองเลือกหาความละเอียดอื่นนะครับ มี 700 มี 1080p นะฮะ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ 720 นะครับ ซึ่งจอตัวนี้มันเป็นจอ รองรับ 4K นะฮะ แล้วก็ ผมได้ทดสอบแล้วว่า 4K 2K 30 เฮิร์ตซ์ ก็คือเฮิร์ตซ์ยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะ มันมี 24 เฮิร์ตซ์ 25 เฮิร์ตซ์ แล้วมี 30 เฮิร์ตซ์ 30 เฮิร์ตซ์ก็ยิ่งทำให้การดูอะไรต่างๆมัน smooth ขึ้นนะฮะ ก็ให้เลือกนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ เราก็ กลับไปทดสอบนะครับ ทดสอบยังไงนี่ครับ ทดสอบก็มันมี เราสามารถดูทีวีได้นะครับ ซึ่งในทีวีเนี่ย ในส่วนของ AIS Playbox เนี่ยมัน เป็นสตรีมมิ่งที่ ความละเอียดมันก็ขึ้นอยู่กับ ต้นทางนะครับ เช่นต้นทางมาไม่ละเอียดมาก มันก็จะไม่มีทางละเอียดได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ช่องนะครับ ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ช่อง อันนี้จะเป็นของแก๊งการ์ตูนครับ ก็จะมีแก๊งการ์ตูนนะครับ มีเสียงนะครับ แต่ผมบอกเสียงไว้
ฟังที่หมอบอกแล้วก็รีบหายไวๆนะครับ
ครับการ์ตูนครับ มีเสียงครับ แล้วก็ การ์ตูนคลับครับ เดี๋ยวน้อยใจการ์ตูนคลับนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ ถ้าใครชอบกล้องก็ดูได้
เราได้เห็ดมาด้วยแหละ
นี่ระดับความละเอียดก็ประมาณอย่าง
น่าอร่อยเชียว
เฮ้ยฉันยังไม่อยากกิน
ที่เห็นครับ
อย่าพูดอย่างนั้นนะฉัน
นะฮะ ขึ้นอยู่ต้นขั้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองแบบความละเอียดแบบดีๆหน่อยนะครับ ก็ในตัวของ AIS Playbox มันจะมีบริการที่ชื่อว่า Hooq นะครับ Hooq ตัวนี้นะครับ HOOQ นะฮะก็จะเป็น บริการที่มีหนังมีอะไรให้ดูนะครับซึ่ง ผมใช้เน็ตของ AIS ก็มีให้ดูฟรีอยู่บ้างนะครับ เช่นนะครับ เอาเรื่องทอแล้วกันนะ นี่ครับอันนี้ผมดูค้างอยู่นะจะเห็นได้ว่าเปิดมาเนี่ย ภาพมันจะคุณภาพจะยังไม่ดีนะ แต่พออินเทอร์เน็ตความเร็วดีๆมันก็จะ โหลด ระดับความชัดที่มากขึ้นมาให้เราดูนะครับ นี่เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ มีเพียง
I think that was legally your fault. Get the first aid kit. Do me a favor and don't be dead. Please. Where did he come from?
เพิ่งเริ่มเรื่องเนี่ยก็ ในส่วนนี้มีตั้งค่านะครับแล้วก็มีคำบรรยายถ้ามันมีคำบรรยายภาษาไทยเสียงบรรยายภาษาอื่นๆเราสามารถเลือกได้นะแต่ในกรณีหนังเรื่องนี้มันไม่มีมันก็เลยไม่มีขึ้น
Once,
นะครับ
mankind accepted a simple truth, that they were not alone in this universe. Some worlds man believed to be home to their gods, others they knew to fear.
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe Channel นะฮะใน M Code ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ